ประเด็นตอนนี้นะคะเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครเป็นผู้ปกครองนะคะเรื่องของการรับสมัครเด็กนะเข้าเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นม หนึ่ง หรือว่าม สาม ก็ตาม ตรงนี้ไม่ทราบว่าทางกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสพฐเรามีนโยบายยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับเรื่องการรับเด็กเข้าเรียนในปีนี้เนี่ย ต้องต้องพูดก่อนว่าก่อนที่เราจะมีการระบาดรอบใหม่
ค่ะ
ของโควิดเนี่ย เราก็กำหนดการรับนักเรียนส่วนใหญ่เอาไว้ในช่วงเดือนเมษายนปลายเดือน แล้วก็ไปรายงานตัวเอาต้นเดือนพฤษภา
ค่ะ
แล้วก็มีความตั้งใจว่าพอสิบเจ็ดพฤษภาก็เปิดเรียนปกติ
อืม
แต่พอเราประกาศไปแล้วเนี่ยมันก็มีสถานการณ์การระบาดของโควิดมาเนี่ยเราก็ ต้องถือปฏิบัติอันที่หนึ่งเลยก็ยึดเรื่องความปลอดภัย ของนักเรียน
อืม
และก็ยึดประกาศของสบคเป็นหลักก็เลยมีประกาศเลื่อนการรับสมัครที่ยังค้างอยู่ก็คือหนึ่ง เลื่อนการรายงานตัวนักเรียนป หนึ่ง
ค่ะ
รับเลื่อนของการคัดเลือกม หนึ่ง และการคัดเลือกม สี่
ค่ะ
ก็จะมีสามส่วนที่เลื่อนไปครับ
คราวนี้พอการเปิดเรียนเนี่ยนะเราก็จะนึกถึงเรื่องของการจัดการเรียนการสอนถึงเราจะมีประสบการณ์มาตลอดปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ตามนะฮะแต่นั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีการถอดบทเรียนได้ข้อสรุปว่าทางไหนที่เหมาะกับเด็กนักเรียนของเราคะท่านอัมพรครับพอเราผ่านมาแล้วอืม
คือคือคือสมมุติว่าหนึ่งปีนี่นะเท่าที่เราถอดบทเรียนว่าระบาดรอบหนึ่งก็ภาคเรียนที่หนึ่งแล้วรอบสองภาคเรียนที่สองเนี่ยเราก็ได้บทเรียน
อ่า ค่ะ
เราก็พบว่ามันคงไม่มีรูปแบบไหนที่เท่ากับรูปแบบที่มาเรียนในชั้นได้หรอกโดยโดยโดยธรรมชาติ
อืม เห็นด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> แต่มันมีความจำเป็นเพื่อความปลอดภัยเนี่ย
ใช่
มันก็มีทางเลือกว่าสำหรับเด็กโตเนี่ยหรือในเมืองหรือโรงเรียนในเมืองเนี่ยเขาก็จะเหมาะที่จะไปเรียนออนไลน์
อ่าค่ะ
ในพื้นที่ที่มีความพร้อม
ค่ะ
แต่ในพื้นที่ห่างไกล กันดารเนี่ยปีที่แล้วบังเอิญว่าเราปิดเหมือนกันหมดเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้พึ่งเป็น on hand ก็คือจัดชุดการเรียนที่เป็นกระดาษ ให้กับนักเรียนไปเรียนที่ถูกครับถูกครับ
ที่บอกครูเอาไปส่งให้ถึงบ้านเชิญคุณพ่อคุณแม่มารับที่โรงเรียนนะฮะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะมาพบกันอีกส่วนหนึ่งก็คือวิธี on air ซึ่งก็ผ่าน ดี แอล ที วี ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งนักเรียนสามารถเรียนที่บ้านได้
ค่ะ
นะครับเพราะเราก็เลยกำหนดแนวทางไว้จากบทเรียนก็คือ เราจะไม่บอกว่าวิธีไหนดีที่สุด
อื
แต่เราจะบอกว่าวิธีไหนเหมาะสม
ม ค่ะ
กับสภาพนักเรียนเป็นรายบุคคล
อา
เป็นเป็นหลักก่อน
ค่ะค่ะ
เพราะเราไม่ต้องการเพิ่มภาระให้กับผู้ปกครอง
อือฮึ ค่ะ
ไม่ต้องการเพิ่มความเดือดร้อนให้กับผู้ปกครอง
ค่ะ
แต่ต้องการให้เด็กทุกคนได้เรียนเหมือนกันหมด อืม
ดังนั้นในเรื่องของคุณภาพ
อืม
การเรียนนะฮะมาตรฐานเนี่ยเราเราจะมีการปรับ
ครับ
คุณภาพยังไงให้เหมาะสมหรือมาตรฐานไหมคะเพราะบางคนบอกมันส่งผลกับตอนไปสอบ entrance
ครับ
ด้วยว่ามหาวิทยาลัยจะอ่อนข้อให้ไหม
ครับ
กับเนื้อหาการสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะท่าน
ครับ แต่แต่จากการเรียนที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีภาพความสำเร็จทั้งโรงเรียนที่เรียนแบบแบบปัจจุบันนี่คะแนนเด็กสูงขึ้นกว่าเดิม
อ๋อเหรอคะ
ก็มีด้วย
โอ
แล้วนักเรียน้ต่ำกว่าเดิมก็มีด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้ไอ้ตรงรูปแบบการเรียนมันอาจจะอยู่ที่ความถนัดหรือความสนใจ
ของเด็ก
หรือแรงจูงใจใฝ่สำลิดของนักเรียนก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะให้โอกาสว่าถ้าเด็กคนไหน ถ้าเขาเรียนโดยวิธีที่เราจัดให้เนี่ย
ค่ะ
เขาเห็นว่ามันอ่อน เขายังขาดอยู่
อืม
คุณครูเองก็ต้องหาวิธีอื่นเสริม ในเวลาที่มาเรียนได้ปกติในวิธีที่เข้าถึงนักเรียน
อ๋อ
หรือปีนี้เรามองไปถึงว่าเราอาจจะต้องหาจิตอาสาเข้ามาช่วยด้วยซ้ำไปว่าหนึ่งอาจจะมีครูในหมู่บ้าน
อา
หรืออาจจะมีจบเรียนครูหรือจบการศึกษาปริญญาตรีแต่ไม่มีงานแต่มาอยู่บ้าน
อืม
หรือพ่อแม่ผู้ปกครองก็อาจจะมาเป็นครูอาสาที่ที่จะมาช่วยในเรื่องของการจัดการเรียนในชุมชนในอะไรได้อีกทางหนึ่ง
อืม โอ้ดีๆ
ซึ่งซึ่งเราไม่อยากติดกรอบว่าต้องเลือกตรงนั้นตรงนี้ แม้แต่มองไปถึงว่า เอ๊ะถ้ามันเป็นไปได้ ถ้าเรียนหนังสือไม่ได้
ค่ะ
เราไปเรียนอาชีพได้ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะท่าน
นี่นี่คือคือออกแบบไว้ถึงขนาดนั้นเพื่อให้ให้เด็กเขาได้เรียนทักษะชีวิต
ก็ดีเหมือนกันนะคะเออ
อาจจะไปปลูกผัก
ใช่
อาจจะไปทำฝึกการทำงาน ฝึกบริการฝึกทำอาหาร
อืม เขาต้องพัฒนา
อะไรทำนองถูกถูกถูก
จะยังไงเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองอืม
เขาต้องได้พัฒนาให้เขาอยู่ในตรงนี้ได้ แต่สุดท้ายขาดอะไรเนี่ย
ค่ะ
เราค่อยมาดูแล้วเสริมเติมเต็มในเวลาที่โรคภัยไข้เจ็บมันมันผ่อนคลาย
เริ่ม อ่า
อันนี้ก็ก็จะดูกันอีกทีครับ
ค่ะคราวนี้พี่น้องประชาชนนะนะที่เป็นห่วงเป็นใยฟังอย่างที่ท่านอัมพรพูดก็คงจะทุเลานะคะว่ากระทรวงศึกษาธิการก็มีแผนหนึ่งแผนสองรองรับอยู่แล้วแล้วเราก็มีบทเรียนมาด้วยนะท้ายสุดนี้นะท่านอัมพรอยากฝากบอกผู้ปกครองนะหรือแม้แต่ตัวเด็กนักเรียนเองอย่างไรบ้างคะท่านคะเชิญค่ะ
<laughs> ครับ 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 ครับในกรณีนี้ก็อยากจะสื่อสารไปยังผู้ปกครองและนักเรียนว่าวันนี้เราจะใช้นักเรียนแต่ละคนเป็นฐาน
อ๋อ
แล้วก็ใช้การจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าท่านทุกข์ยากท่านลำบาก ท่านไม่ต้องซีเรียสเรายินดีที่จะให้ลูกท่านได้เรียนเสมอ แล้วขาดเหลืออะไร เดี๋ยวโรงเรียนในทางราชการซึ่งรัฐมนตรีเองก็ตอบย้ำย้ำมากับผมว่าให้หาวิธีการในการที่ช่วยเหลือผู้ปกครอง
อืม
ไม่ให้เป็นภาระแต่ทางโรงเรียนเราจะเติมอะไรเข้าไปให้ได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอาจจะเป็นรูปแบบที่การเรียนที่สนุกสนาน เพราะบ้านอาจจะเป็นโรงเรียน ปรับโรงเรียนเป็นบ้าน ปรับ
อืม
พ่อแม่เป็นครูหรือกับ
<laughs>
ที่เป็นครูให้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่
ค่ะ อืม
ที่อยากจะให้มันเกิดในการภาวะวิกฤตตรงนี้